กับสบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนเด้อ สุหม่องและสุบ่อน บ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกล อยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ สบายดีเอฟซีทุกท่านเด้อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคน มื้อนี้ยินดีฮับชมช่องของแม่ต้าพี่น้อง จันสวยจังใดอันสิได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย เฮาก็หากะเพิ่งมาแต่เวียกพี่น้อง ไปรวมดอกไม้วันพระพี่น้องจ๋า แม่ต้าสิพาพี่น้องมาเบิ่งต้นปลูกใหม่ป้า ว่าสิได้มาหดพี่น้องเอ้ย พอดีเมื่อคืนนี้ อันเทวดาเพิ่นหดให้ พอดีสุ่มพอดีเปียก เฮาก็บ่ได้หดซ้ำ สิมาเล็มหมากแตงให้ป้าเพิ่น สิได้หรือบ่ได้แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยากได้นำ 30 พัน สิพามาเบิ่งต้นปลูกใหม่พี่น้องเอ้ย ปกฝุ่นเรียบร้อยพี่น้อง มาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้อง พี่น้อง ต้นปลูกใหม่อันนี้ กำลังปลูกเมื่อวานนี่พี่น้อง ลงเมื่อวาน ลงแล้วเมื่อวาน ปุ้นเลยพี่น้อง มองหญ้าเขียวๆ พุ้นละ สุดเดียดพุ้นละพี่น้องจ๋า สี่คู่ยาว สองคู่สั้น คู่ยาวได้สี่ คู่สั้นได้สอง เป็นหกคู่ คันแม่นสั้นก็ต่อกันก็สิประมาณห้าคู่ยาวพี่น้องเอ้ย นี่ คู่สั้นสอง คู่ยาวสี่ สั้นก็สิประมาณห้าคู่ยาว ปกฝุ่นเรียบร้อยพี่น้อง นี่ กระถางแมลงบ่ตก มื้ออื่นเฮาก็มาหดอีก หดมันสิออกไวพี่น้องเอ้ย มีสามแบบปลูกบาดนี่ มีทั้งแตงเขียวแล้วก็แตงขาวแล้วก็แตงกวาน้อย แตงขี้ไก่นี่พี่น้อง หมากน้อยๆ หวานๆ นะเด้ หวานๆ กรอบๆ แม่ตาเคยปลูกแล้วแต่ก่อน แต่ 4-5 ปีที่แล้วเนาะ แม่ตาเคยปลูกแล้ว แต่ว่าปีนี้ลองเบิ่งปลูกอีกพี่น้อง เพราะว่าไผก็ว่ามักกินว่าซั่น ไผก็แซ่บว่าซั่น แม่ตาก็เลยหันมาปลูกอีกลองเบิ่ง โอ้ย นี่ก็จักมื้อใดแหละพี่น้องเอ้ย รอฟังเบิ่งฝนนี่แหละ ว่าสิลื้อ เบิ่งแน่ หมากน้อยก็ยังเป็นงามงามอยู่นะ โอ้ รุ่นนี้ออกมาอีก จักสิเป็นจังใดพี่น้องเอ้ย หากลองเบิ่ง สงสัยคาดคะเนย่านได้หดน้ำอยู่พี่น้องเอ้ย รุ่นนี้มานะ เฮาก็ตักเอาน้ำในอ่างเฮาแหละมาหด ว่ามันใหญ่ขึ้นมาก็สิพู้นแหละ อันโดดหนองสระพู้นแหละพี่น้องเอ้ย โดดหนองสระขึ้นใส่ เดี๋ยวแม่ตาเก็บก่อนพี่น้อง น้อง พอแม่ตามาแต่เก็บหมากแตงน้องนิด เข้าครัวถ่าเลย ซอยอันน่ะซี้นมันน่ะ เอาตอนใหญ่เลยติ มันสิบ่คู่กันน่ะ อันนั้นหนังมันอันนั้นปลูก ต้มข้าวเปียกพี่น้องเอ้ย อาหารวันพระเฮามัน โอ้
สบายดีปะลุง
น้องนิดเขาคั่วมาเนี่ยโอ้
แม่น
เจียวกระเทียมจนดำ
บ่เคยเจียว
<laughs> น้องนิด น้องนิดบ่เคยเจียวกระเทียมมาสั่น ว่าเอาพอดีเผื่อปรุงออกลงมาหลดใหม่ใหม่จักหน่อย โอ้ย ซอยเนื้อหมูต้มใส่ แบ่งเอาให้ยายแล้วยายทำบ่กินหมู
ใช่นิ้วเนี่ย
โอ้ย มีดบ่เข้าบ่น้องนี่
มีดเรียกเขา
โอ้ย ฮะ ขีดมีดไปนำ ละอันแกอันแลลิอันหนังมันน่ะออกก่อน อ่ะสิซอยใส่ เนื้อหมูใส่ต้มข้าวเปียกกินตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อแซ่บๆพี่น้อง อาหารบ้านเฮาก็สิประมาณนี้แหละ มื้อนี้วันพระเฮาบ่หาอยู่หากินต้มข้าวเปียกจี่หนัง ตำหมักแตงก็โอเคแล้ว
มันจะเป็นชิ้นบ่
แม่น
คือบ่เห็นจะไปรวมจ้ะ
มาแล้ว โอ้ถ้าเบิ่งถ้าส้มพี่น้องกำลังสิปรุง น้องนี่ต้มถ่าเลยใส่ยังแน่แล้วน้องนี่
ใส่ เกลือเป็นนัว แล้วก็ผักใบผักหอมแล้วก็พวกกระเทียม แล้วก็ซีอิ๊วดำ
น้ำมันหอยใส่แล้ว
ไม่ได้ใส่น้ำมันหอยใส่ซีอิ๊วดำ เอาไปเบิ่งวิธีก็จะเห็นก็จะใส่ซีอิ๊วดำให้มันเหลืองๆ
ผลใส่อิ๊วดำ พี่น้อง ผักหอม ผักหอมปะตะปุ
เบ็ดผักหอม
เห็ด เนี่ย โคนทั้งเบี้ยบักพริก เบี้ยบักพริกกับมะกุใส่น้ำออกบัดปู โอ้ยสิปลาไว้มันเป็นหมากอยู่นี่บ่เนาะเบี้ยบักพริกนี่กับผู้บางแน่ผู้
เป็นหยัง
มันจะเอาผุนมาใส่มา ตัวนี้กับป้าตัวผีเบี้ยบักพริก
ผักแห้งมีแต่เด็ดเบิด
โอ้ หอมบัวกำลังงามพี่น้อง โอ้ผักกระแยงน้องนิดอันนี้นะ
มีแต่เด็ด
มีแต่เด็ดดูว่าสั่น อันใดป่งซ้ำ กำลังขึ้นหอมบัวเฮาก็ได้จังหน่อยก็ได้เก็บใส่ปนใส่แจ่วได้พี่น้องเอ้ย นะตัวนี้ก็กำลังขึ้น อันนี้เพิ่นพัดบ่จ้อมันห่างโพด เพิ่นเห็นของเขาสั่นเพิ่นก็แล้วเอามาเห็ดลองเบิ่ง ตัวนี้คือบ่ออกอันนี้ เลยเก็บใส่ป่นใส่แจ่วในครัว กินแล้วพี่น้อง มาเด้อจ้า โอ้ เต็มกระโตกจานผ่านอาหารเฮา
เปียก หกถ้วย
อ้าว นี่เจ้า ทุญามา
น้องกิดยังเหมือนไปห้องน้ำ ยังไปอาบน้ำ ทุญาปะลุงนะลูก ทุญา กินข้าวเด้อจ้ะ กินข้าวนำโชคเด้อ เอิ้นไหม น่ะ กินหมี่ โชคสิกินบ่ น่ะ โดย โดย บ่แม่น เออ โดยก่อน เออ
นั่นสวยได้ สวยได้ก็เลือกเอา
อยากกินนี่ อยากกินอันเดียว สงสัยสิกินอันเดียวอยู่เดือน หมูยอแปะเปียงหนึ่ง
บ้านนี้นะ ซื้ออันนี้มาไว้ในหนึ่งเขาเนี่ย เอาหมูยอปาดใส่ไว้
แม่น ไป ไป ไป
5,000 หรือ 10
เอา หา
ที่ต้มข้าวเปียกบ่ลงไว้มื้อนี้ เด้อเพิ่นเด้อ ต้มข้าวเปียกบ่ลงไว้ มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ
รุดให้สี่
แซ่บบ่ โดย
เอ้า น้องอ้อยมาหน่อยแม่น่ะ นี่ปรุงให้นี่
มาแม่ อ้อย
เอาไปให้เอานี่
เอาอ้อย เอาลุกมา ลุกมา นี่ยังฮ้อนๆ นี่
ของใคร ของใคร ของ
เออ ยัน เจ้ายันบ่เบิดจะเอาก็เอาตัวน้อยนี่ เอาตัวน้อยมาให้ตาโล นี่ เอาไปตาโล ตัวน้อย ตาโลมันก็อันของน้ำ
อันนั้นตาโล อันนี้ตาเลิก
เอาออก
โชคนี่ตาเลิก โชค
แม่น ตกตะเลิก ตกตะเลิกบ่
อ้อย อ้อยได้ตาเล
อ่ะ เอามา
อ้อย อ้อยตาหวาน
กินได้ อ้อยเอ้ย เจ้าน่ะบักนี่สั่งมานี่บักขับนี่
อ้อยตาเลกับตาหวาน
กินเนาะ เอิ้นเข้ามาเพิ่นบ่เข้า กินเลย
กินข้าวเพล
เป่าให้สุกก่อน
อย่างนี้ อย่างไรบวงนี่
ฮ้อนเด้
โอ้ย
พอเวลานอกแกงเสือกันสักบาท
ใส่อีกจักโตสักโต
หมดแล้ว
มันยังขาว
พอไปอันเก็บบักแตงกัน เพื่อมาขูดคั้นเอา มาเอาผักมา
เพิ่นบ่เป็นผู้สั่ง
แม่น เฮาะ เฮาะไปเฮามา
อย่างนี้นี่ไหน
อย่างนี้อยู่หรอ 30,000 30,000
เพิ่นเองผู้สั่งบ่ได้ครับ
รถ
ไปตาเขา ไปตามีสิบ่เบิดได้
คือบ่เอามาจอกใส่กันหน่อยครับ
หมดยัง ใช่ใช่ใช่ เออ หนังมันได้ ลองแม่เบิ่งลองแม่
นี่ตัวมันยำแหลกนี่ไขมันนี่ กินบ่โซไขมัน
มา ถ้วยก่อน
ชุบถ้วยตัวนี้ก็มา
ให้บัตร ต้องพิสูจน์ให้ โอ้ยเป่าแห้งแท้น่ะ จนแตก โอ้ โอ้เป่าแห้งนั่น
เพิ่มของกูเพิ่ม
อ้าโทษอย่าเห็นแนวนั้นลูกแตกบ่เลย เป่าแห้งโพดนั่นน่ะ
กิโลกิโลไม่ต้องเป่า
มาบ่ต้องเป่ามันเย็นเลย
โอ้ย
มันเดือดค่อยไง
อย่ามามา อย่าดื้ออย่าดื้อ
เช้าเช้าอย่าตักให้เช้าเช้าเช้า
แต่อยากกินอยู่อยากเป่าอย่ามันโห โซกบ้วนขักเลยเหรอ เป่าจนข้าวเปียกแตกซะ
มันแม่นโชคบ่บ่แม่นซั่วบ่ ฮะ เนาะ
จักแม่นยังเอาลูก
คนชั่ว
คารนเนี่ย
เป่าจนข้าวเปียกแตกจากจาก <laughs> ลาเลยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาเลยเด้อพี่น้องจ้ะคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อกดเข้ามาดูหาชมหลายๆนะพี่น้องสบายดีพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องบาย